ฮัลโหลทุกคน ปีนี้ไม่มีเวลาไปคาเฟ่ที่เขาจัดงานเฮียกันเลยก็จัดเองไปเลยสิคะ ฮัลโหลอากาเซ่ทุกคน วันนี้สถานที่แห่งนี้ เหมือนอยู่เมืองจีนเลยจ้า บรรยากาศดีมาก มันเป็นโซนของเปเปอร์มินที่เขาเคยจัดแบบเป็นร้านอาหาร แล้วก็มีแบบสวนใดๆให้ขับจักรยานเล่นเนอะ เขาก็ มันเป็นของอะไรนะ เซียงเพียงอิ๋วหรือเปล่า อ่ะใช่ใช่ใช่เห็นไหมมันก็จะมีความแบบเมืองจีนเอยอะไรเอยแล้วก็จริงๆแล้วเอจะมาร้านนี้ค่ะ จอห์นโดนัทเขาให้น้องหมาเข้ามาได้ด้วยนะคะ ร้านเขาคือบรรยากาศดีมาก คอนเซ็ปต์ของร้านของเขาก็คือโดนัทของจอห์นนะคะ ซึ่งถือกำเนิดชิ้นแรกบนเกาะภูเก็ตเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ ด้วยคนที่ทำร้านขนมแล้วก็เปิดสอน baking studio มาเกือบ สิบ ปี แล้วก็เขามีความหลงใหลถึงขั้นคลั่งไคล้โดนัทในรูปแบบของ Homemade Premium Donut มาตั้งแต่สมัยเรียนทำขนม เขาก็เลยอยากจะทำขนมโดนัทที่ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดี ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายทอดใหม่ๆพร้อมเสิร์ฟ นะคะ ตั้งแต่เช้าให้ทุกคนได้ทาน เพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยได้ลองทานจอห์นโดนัทเพียงสักคำเนี่ย เราก็จะรู้สึกราวว่ากำลังตกหลุมรักอย่างแน่นอน คือบรรยากาศร้านเขาเนี่ยดีมากนะคะ ลองดูเลยค่ะว่าบรรยากาศร้านก็คือแบบนั่งแบบสบายมากเลย เพราะว่าเขาจะจัดแบบโต๊ะเก้าอี้เอยที่นั่งเอยห่างๆกัน แล้วก็แบบถ่ายรูปได้ทุกมุมเอาจริงๆ แล้วก็ส่วนของโดนัทแห่งเมืองภูเก็ตเนี่ยเป็นนิยามที่คนรักกันเรียก ร้านว่าน่าจะเป็นเพราะคนกินเนี่ยรับรู้ได้ถึงความเอาใจใส่ในทุกขั้นตอนเลยนะคะ ทีเนี้ยเราก็ พาเฮียมาเที่ยวแล้วก็เมนูเครื่องดื่มอันนี้ก็คือดีมากนะคะ เป็นลามอนเนตโซดา แล้วเราก็พาเฮียมานั่งกินโดนัท โดนัทชิ้นนี้เป็น นูเทลล่า เป็นไส้นูเทลล่าข้างในก็คือแบบอร่อยมาก จริงๆร้านเขาก็คือกาแฟเอยเครื่องดื่มเอยดีมาก ใครว่างก็อย่าลืมไปจัดกันนะคะ
Say la la. Say oh yeah. Say got seven. Say 사랑해. Say I got seven. I got seven. Say I got seven. I got seven. Say got seven. Got seven. Say I love you. I love you.